โอ้โหวันนี้นะ เขากำลังฟักไข่ฮะนะ นี่บรรยากาศแบบนี้เลยฮะ อากาศร้อนๆนะ เนี่ยหลังจากไข่ได้สองฟองแล้ว เขาก็เริ่มฟักไข่นะ แต่ไม่แน่ใจนะอาจจะมีฟองที่สามก็ได้นะ ลุ้นกันต่อไปฮะลุ้นกันต่อไป
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่แหละครับหลังจากที่เขาวางไข่แล้วนะ จากหนึ่งเป็นสอง เขาก็จะมาทำการ ฟักไข่นะเนี่ย ก็ใช้เวลากกไข่ นั่นเลยก็ยังไม่รู้ว่ากี่วันเขาถึงจะ ฟักออกเป็นตัวนะเราก็ตามดูกันเรื่อยๆนะ นะ นั่นเลยก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละนะก็ คอย observe ดูนะ ดูพฤติกรรมของเขา หนึ่งตัวก็จะมาฟักไข่ส่วนอีกหนึ่งตัวก็จะ เฝ้ากันอยู่นะ คือ คอยเป็นยามให้ คอยเป็น ตัวเตือนภัยให้นะ เป็นรปภว่างั้นเถอะ เนี่ยเราไม่อยากให้ทำ ไม่อยากให้เขาตกใจนะนะเลยก็จะคอยดูห่างๆ อาจจะเห็นแต่ หัวของเขานะส่วนหัวของเขาเห็นไหม หัวดำๆแล้วก็ ใต้ตาจะมีแถบสีน้ำตาลนะ ด้านล่างใต้คางของเขาจะเป็นสีออกขาวๆนะ ดูฮะ ล็อกแหลกล็อกแหลกอยู่ ก็มีความสุขฮะได้ชมธรรมชาติแบบนี้นะ เดี๋ยวคอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะ ว่า กี่วันเขาจะฟักเป็นตัว แล้วก็ติดตามดูพฤติกรรมของเขาไปเรื่อยๆ นะเขาก็ชอบบรรยากาศสงบๆแบบนี้แหละนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ